ผู้พันเบิร์ดออกรายการเนี่ย ไม่ได้พูดถึงมาลีนะ ฝ่ายทหารเขาพูด พุ่งเป้าไปที่ฮุนเซนทันที เช่น แก้มือกันไหม7 วัน ผู้พันเบิร์ดท้าฮุนเซนแก้มือกันไหมให้เวลา7 วันอยากแก้มือไหม เนี่ยมันต้องมุ่งเป้าไปหัวใหญ่ไง ครั้งที่แล้วก็บอกว่า ฮุนเซนกับฮุนมาเนตเนี่ยคุณไปคุยกันเนี่ยผู้พันเบิร์ดนะสองพ่อลูกเนี่ยยังคุยกันไม่รู้เรื่อง นี่เป็นการ คือถ้าเป็นเราเนี่ยเราสู้เราต้องสู้กับฮุนเซนไง ฮุนเซนเป็นศัตรูกับประเทศไทยตอนนี้นะ ดังนั้นเนี่ย ไปดีใจผมว่าเนี่ยเป็นผลสะท้อนเลยตั้งคุณบุ๋มปนัดดามาสู้กับมาลีกลายเป็น ประจานความอ่อนด้อยของรัฐบาลโดยตรง รัฐบาลโง่ถึงขนาดว่าต้องสู้กับมาลี ทั้งที่เราต้องนำให้มาลีหรือให้ฮุนเซนพูดตามเรา ดังนั้นเนี่ย เมื่อวานระเบิดขาขาดอีกรอบหนึ่งรัฐบาลก็บอกว่า ไม่อะไรเลย ก็เป็นอาจจะผลต่อเนื่อง มันจะต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องแต่มันทำผิดไง มันวางระเบิดเนี่ยมันถือว่าผิดอนุสัญญาออตตาวาเคยเห็นรัฐบาลออกมาเรียกร้องเรื่องนี้ไปยัง UN ยัง ออกมาเพล่าๆเอกมาบอกว่าเดี๋ยวฟ้องศาลแพ่งศาลอาญาที่เมืองไทย คุณจะเอาใครไปจับฮุนเซนมาขึ้นศาลที่เมืองไทยอ่ะ พูดแบบเหมือนแก้ตัวไปวันๆไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เขายังวางระเบิดกันอยู่ยังเหมือนสู้รบกันอยู่นะหยุดยิงแต่ไม่ได้หยุดรบนะเพราะไทยถูกวางระเบิดอยู่ เราต้องจัดการรัฐบาลที่เป็นปมด้อยอ่อนด้อยของประเทศไทยให้ได้ด้วยการ จัดการรัฐบาล ไม่งั้นเราต้องตั้งรับกันอยู่แบบเนี้ยถูกการพูดของเขาชี้นำถูกรัฐบาลของเขาคือกัมพูชาเขาไม่ได้สนใจมารยาททางการทูตทางการโลกอะไรนะ วันนี้ก็เห็นพาไปดู ชิ้นส่วนระเบิดที่ทิ้งจาก กิฟเพนอ่ะ ก็มันก็รู้ว่าถ้าทิ้งแบบมันจะลงมานอน ลูกระเบิดมันจะลงมานอนได้ยังไงมันทิ้งลงแนวดิ่งอะ <laughs> ผมว่าคือเขาไม่ได้สนใจเขาโกหกจนเคยชินแต่รัฐบาลไปตั้งรับ ทางการเนี่ยทางการเมืองถือว่าเราตั้งรับแล้ววิ่งตามแก้ข่าวอยู่โดยตลอดเราไปหยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขมันจึงไม่เกิดสภาพบังคับ ทำยังไงจะให้เขามากู้ระเบิดอ่ะ